โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบอีกแล้วนะ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำของเล่นหุ่นยนต์ใช้ชื่อว่า Transformer นะ แต่อันที่จริงมันไม่ใช่หรอก แต่แค่เขียนว่า Transformer เท่านั้นเอง มีมาให้ทั้งหมด 5 แบบ 3 สี ชุดนี้ผมขอเรียกว่า Power Punch ดีกว่านะ เพราะว่าเขียนว่า Transformer แต่อันที่จริงมาไม่ใช่นะ มีสีแดง สีฟ้า 1 อัน สีเหลือง 2 อัน สีเหลือง 2 แบบเท่านั้นเอง แต่ชุดนี้ผมดูแล้วมันง่ายๆนะ ดูแล้วไม่ค่อยยากหรอก เพราะว่ามาแบบคล้ายๆกันหมดเลย เดี๋ยวงั้นมาดูทีละแบบกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง งั้นคราวนี้มาเริ่มแบบแรกกันเลยนะครับ แบบแรกนี้ก็จะเป็นรถคันสีแดงนะ เป็นหุ่นคันสีแดง มาก็จะเป็นตัวหุ่นแล้วนะครับนี่ไง เป็นตัวหุ่นแล้วนะ แต่ถ้าเราอยากจะพับเป็นรถเราก็ต้องเอาขาประกบกันนะครับ จะมีช่องสไลด์นะทั้งสองช่องสไลด์ให้ตรงกันด้วย ตรงเท้านี้เราก็ตั้งลงมานะครับ ตั้งลงมานะ ตรงส่วนลำตัวนี้เราก็ยืดลงมานะครับ ยืดลงมานะแล้วหัวมันจะเก็บโดยอัตโนมัติเองครับ แล้วก็พับขาขึ้นมาครับ180นะ ที่เหลือก็แขนนี่ครับนี่ แขนเราก็ตั้งลงมาครับตั้งลงมานะ ตั้งลงมาสองข้างเลย แล้วเราก็ประกบนะครับนี่ไงจะมีช่องให้ประกบนะ ตรงนี้ด้วย จะมีอีกช่องหนึ่งเล็กๆนี่ครับ ได้แล้ว เป็นรถแล้วครับ คือตรงส่วนเท้านี้จะเป็นเบาะที่นั่งคนขับนะครับยังไง อันนี้ล้อฟรีนะ ล้อฟรีดีมากเลย ลื่นดี ง่ายๆนะ ชุดนี้มันไม่ยากหรอก เวลาบิดพับกลับเป็นหุ่นก็เหมือนกันนะครับ แยกแขนออกมาครับนี่ไง แยกตัวรถออกมานะ ตรงขานี้เราก็ต้องหมุนกลับออกมานะครับ หมุนกลับออกมานะ ตรงส่วนลำตัวนี้เราก็ดันขึ้นไปครับนี่ดันขึ้นไปนะแล้วหัวมันจะตั้งขึ้นมาเองครับ ส่วนเท้านี่เราก็แยกสไลด์นะครับแยกสไลด์กลางออกมาครับ เท้านี้ก็เก็บขึ้นมาครับ ชุดนี้ตั้งยากนะสองขา บอกไว้ก่อนเลย กลับมาเป็นหุ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวงั้นมาดูแบบต่อไปกันดีกว่าครับ คราวนี้มาถึงตัวที่2กันแล้วนะครับ ตัวที่2นี้ก็จะเป็นรถยนต์สีเหลืองนะ มาเป็นแบบรถสปอร์ตสวยเลยล่ะ ออกแนวอนาคต อย่างแรกเลยเราก็ต้องประกบขาเข้าไปก่อนนะครับ ประกบขาให้ตรงกันนะ แล้วก็ย่นขาให้สั้นลงครับนี่ ย่นขาให้สั้นลงได้นะ แล้วประกบตรงนี้นะครับ มันจะมีข้อนะ สองข้ออยู่ ข้างบนนะครับ ประกบให้แน่นนะ ส่วนตัวหน้าอกนี้เราก็ดึงขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมานะ แล้วมันจะมีสองข้อประกบด้วยนะครับนี่ ประกบตรงนี้ด้วยนะ เสร็จแล้วเหลือที่แขนก็ย่นเข้าไปครับ ย่นให้มันสั้นลงเข้าไปนะ ตรงแขนนี้ก็จะมีตรงช่วงประกบเหมือนกันนะ มันจะมีหว่างแขนนี่ครับยังไง เป็นรูเล็กๆนะตรงนี้ก็ย่นให้เข้าสั้นอีกนะครับนี่ มันจะมีช่องว่างแขนเล็กๆเองเนี่ยครับ แล้วตรงนี้ก็มีอีกนะยังไงครับตรงนี้ก็มีอีกนะข้างบนยังไม่แน่น ได้แล้วเสร็จแล้ว ก็จะกลายเป็นรถออกแนวอนาคตนะ รู้สึกว่าคันนี้ล้อฝืดมากเลยหมุนไม่ได้ คือแต่ดีไซน์มันเท่ดีนะผมว่า ออกแนวอนาคตเลยคันนี้ แล้วว่าบิดพับกับเป็นหุ่นก็เหมือนกันนะครับคือเราก็ต้องแยกตรงข้อต่อออกก่อน คือออกมาก่อนนะแยกออกมาก่อนเลยครับ แขนนี้ก็ย่นออกมาครับนี่ยื่นออกมาให้มันยาวออกก่อนนะตรงหน้าอกนี้เราก็ดึงลงมาครับพับลงมานะหัวหันนิดนึง ขานี้เราก็ยื่นออกมานะครับยื่นให้ยาวออกมานะแล้วก็แยกขาออกมาเลยเสร็จแล้วจะได้กลับมาเป็นหุ่นแล้ว เดี๋ยวงั้นมาดูแบบต่อไปกันดีกว่านะครับ คราวนี้ก็มาถึงแบบที่3กันแล้วนะครับแบบที่3นี้ก็จะเป็นรถคันสีฟ้านะ รถคันนี้สวยไม่แพ้กันเลยนะแต่ว่า วิธี พับประกอบร่างแล้วเป็นรถก็เหมือนกับคันที่2ได้เลยอ่ะ คือทำเหมือนกันเลยไม่ต่างอะไรกันนะครับอย่างแรกเลยก็ประกบขาเหมือนกันนะครับประกบขาให้แน่นๆนะแล้วก็ย่นขาให้สั้นลง ครับย่นขาให้สั้นลงตรงนี้ก็จะมีช่องให้ประกบนะครับนี่ไงช่องข้างบนนะ ประกบปิดเลยครับ ที่เหลือส่วนหน้าอกนี้เราก็ดึงขึ้นมานะครับดึงขึ้นมาเลยนะ ประกบตรงรูนะครับนี่ไงมันจะมีตรงรูด้วย2จุดเล็กๆเอง ประกบให้แน่นๆที่เหลือก็แขนนะครับย่นให้เข้านะ ย่นให้เข้าไปแล้วข้างในแล้วก็ประกบตรงฝาประตูนะครับนี่ไง ประกบตรงฝาประตูอีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันนะย่นเข้าไปข้างในแล้วก็ประกบตรงฝาประตูครับ เสร็จแล้ว อาจจะลำบากสักนิดนึงนะตรงข้อที่ประกบให้ตรงๆกันนะครับ แต่รถคันนี้ก็สวยกันนะสวยเหมือนกันเลย ออกแนวอนาคตน่ะ ล้อฝืดมากหมุนไม่ได้ คือติดก็ตรงล้อนี่แหละนะ คือแต่นอกนั้นมาก็โอเคนะครับ ใช้ไรเลยนะชุดนี้ผมว่า แล้วเวลาบิดพับกลับเป็นหุ่นก็เหมือนกันนะครับคือต้องแยกข้อต่อออกมาก่อนนะแยกข้อต่อออกมาก่อนเลย แขนก็ยื่นออกมานะครับส่วนตรงหน้าอกนี้เราก็พับลงมานะพับลงมาขาก็แยกออกมาครับ เอ้ยต้องสไลด์ออกมาก่อนนะยื่นยาวออกมาแล้วก็แยกขาออกมาครับได้แล้วกลับมาเป็นหุ่น เดี๋ยวงั้นมาดูแบบที่4กันดีกว่านะครับ คราวนี้ก็มาถึงหุ่นแบบที่4กันแล้วนะครับแบบที่4นี้ก็จะออกแนวรถแคปนะ รถแคปรถตู้ สีเหลือง มาแบบเดียวกับลักษณะหุ่นตัวแรกเลยแต่ว่าวิธีการแปลงร่างมันต่างกัน อย่างแรกเลยก็คือประกบขาเข้าไปก่อนนะครับทุกตัวต้องทำอย่างนี้กันหมดเลยนะประกบขาอย่างแรกเลยประกบขาให้มันง่ายก่อน ส่วนแขนนี่เราก็ ยกตั้งขึ้นมานะครับยกตั้งมาแบบนี้นะอีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันครับยกตั้งมาแบบนี้แล้วก็ประกบนะมันจะมีข้อต่อนะครับนี่ ประกบนะ4ช่อง ก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับที่เหลือเราก็พับลงมานะย่นลงมาเลยมันจะมีข้อต่อรูนี่ครับยังไงตรงประตูอีกนี่ ข้างนี้ก็มีเหมือนกันนะเป็นข้อต่อรูเล็กๆประกบให้ตรงกันเสร็จแล้ว ได้แล้วออกแนวรถแคป ชุดนี้มีดีหน่อยก็ตรงที่ว่าตรงท้ายสามารถเปิดประตูได้นะครับสามารถเปิดปิดประตูได้นะชุดนี้ คันนี้มีดีหน่อยแต่ว่าล้อหลังนี่ฝืดแต่ล้อหน้านี่ลื่น โอเคอยู่นะแล้วคันนี้ง่ายแต่ผมว่าง่ายๆไม่ยากหรอก เปิดประตูได้ด้วย ก็เวลาแบบแปลงร่างเป็นหุ่นมันก็เหมือนกันนะครับต้องปลดตรงช่องนะแล้วก็ พับออกมาเลยแบบนี้ครับแยกตรงแขนออกมานะแยกตรงแขนออกมาแล้วก็ตั้งฉากลงมาอย่างนี้ขาก็แยกออกมาครับเสร็จแล้วจะได้กลายเป็นหุ่นเหมือนเดิม ง่ายๆไม่ยากหรอกนะชุดนี้ เดี๋ยวงั้นมาดูหุ่นแบบสุดท้ายกันดีกว่านะครับ คราวนี้ก็มาถึงหุ่นแบบสุดท้ายแล้วนะครับหุ่นแบบสุดท้ายนี้ก็จะเหมือนกับหุ่นตัวที่2กับตัวที่3เลยนะ เหมือนกันเด๊ะแปลงร่างเหมือนกันเด๊ะเลยไม่ต่างกันมากแต่ต่างกันก็แค่ตัวรถนิดหน่อยเท่านั้นเองนะ ครับ อย่างแรกเลยก็คือประกบขาเข้าไปก่อนเลย เอาให้ง่ายๆแล้วก็ย่นขาให้สั้นลงครับย่นขาให้สั้นลงนะตรงนี้จะมีข้อต่อนะครับยังไงข้อ นั่นแล้วข้อต่อแล้ว ข้างบนครับ ส่วนหน้าอกนี้เราก็พับขึ้นมาครับพับขึ้นมาเลยนะจะมีข้อต่อตรงนี้ด้วย รูเล็กๆ2ช่องครับเสร็จแล้วที่เหลือเราก็ย่นแขนลงไปครับย่นแขนเข้าไปนะ ย่นแขนเข้าไปปิดปุ๊บนี่ตรงช่วงแขนจะมีช่องรูนะครับตรงหว่างแขนนะนี่ไง ช่องรูตรงหว่างแขนเราก็ประกบเข้าไปครับเดี๋ยวล้อมันติดนิดนึงได้แล้วตรงนี้ก็จะมีช่องประกบด้วยนะครับนี่ไงตรงแขนด้วยประกบให้แน่นๆปิดให้สนิทก็จะได้แล้วเป็นรถ ออกแนวอนาคต คือลักษณะคล้ายๆกับรถคันสีเหลืองนะ แบบที่2เดะเลย ล้อฝืดวิ่งไม่ได้ คือแบบเนื้อวัสดุพลาสคือพลาสติกก็ออกแนวบางแบบบางๆระดับหนึ่งนะแต่ก็ไม่ได้บางมากมาย แล้วเวลาบิดพับกลับเป็นหุ่นมันก็เหมือนกันนะครับแยกข้อต่อออกมาก่อนนะแยกข้อต่อออก แยกออกมาก่อนเลยครับ แขนนี้เราก็ ยื่นออกมานะยื่นกลางออกมาเลยครับ ตรงหน้าอกนี้เราก็ต้องพับลงมานะพับลงมา ขานี้เราก็ยื่นให้ยาวขึ้นครับ แล้วก็แยกขาออกมา เสร็จแล้วจะกลายเป็นหุ่น เดี๋ยวงั้นมาดูรวมๆกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง ชุดนี้ก็มีมาให้ทั้งหมด5แบบนะครับรวมร่างกันไม่ได้นะ ถ้าเห็นหน้าปกอย่างนี้เราก็ใช่เลยนะครับ5แบบ3สีให้ได้เลือกกันเหมาะให้น้องๆเด็กๆนะไปสะสมเล่นกันได้ครับ หาซื้อตามร้านค้าทั่วไปของเล่นแผง คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ